สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็เป็น โรงเรียนเด็กน้อยนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆบ้านป้าเนาะ เดี๋ยวป้านุชจะถ่ายให้ดูนะคะ ป้านุชไม่ไปถ่ายข้างในไง ถ่ายตรงนี้เองทางออก ตรงนี้ก็พอถ่ายโรงเรียนเสร็จเนาะ ป้านุชก็เดินมา <laughs> หลัง โอเค หลังอพาร์ตเมนต์นะคะ ทุกคน ตรงนี้เป็นหลังอพาร์ตเมนต์ที่ป้านุชอยู่นะคะ เดี๋ยวป้านุชจะเดินไป ทางอพาร์ตเมนต์ของพี่ป้าพักกันนะคะ ทุกคน ถ่ายวิวมีดอกไม้ด้วยทุกคนจ๋า มีดอกไม้สวยงามให้ชมด้วยไง เนี่ย ตรงนี้สถานที่ตรงอพาร์ตเมนต์นี่นะคะ ทุกคนจ๋าเขาก็จะสะอาดนะคะ ทุกคนดูนะคะ แอปเปิลก็เหมือนกันมีหมดเนาะ เดี๋ยวเวลาแอปเปิลเขามีลูกป้านุชก็จะมาเก็บไปกินเนาะ อยู่ใกล้ๆกัน นี่ for sale ติดป้ายไว้เต็มหมด ขาย วินแดเนี่ย วินแด โอ้ลูกวินแดกำลังจะติดลูกนะคะ ทุกคน เต็มเลยเนาะดกมากคนจ๋า <laughs> ฮะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เขาจะมาดื่มกาแฟหรือมานั่งคุยกันนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ย ตรงนี้นะ ลูกวินแดเยอะแยะเลย ป้านุชก็รอให้แฟนก็เดินออกไปห่างกล้องเนาะ <laughs> นางก็อยากจะเดินเข้ากล้อง ตรงนี้ก็เป็นวินแดนะคะ ทุกคน วินแดก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ย <laughs> อีกไม่นานเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินทุกคน มีลูกดำลูกเขียว นี่ยังเขียวอยู่ เปรี้ยวอ่ะ ตอนนี้ยังเปรี้ยวมากเลยนะคะ นี่ไงบ้านตานุชก็จะอยู่ตึกโน้นไง เห็นด้านหลังนะคะ เขาก็จะอยู่แบบว่าเป็นตึกใครตึกมันนี่ทุกคนจ๋าเนี่ย เขามีที่ปลูก ผักให้ด้วยนะคะทุกคน ใครอยากปลูกผักอะไรก็เอามาปลูกนะคะ มีฟักด้วยฟักอะไรน่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกระเจี๊ยบเลย เหมือนกระเจี๊ยบก็เหมือนฟักก็เหมือน <laughs> ป้านุชไม่รู้จักนะคะทุกคน มาชมทั่วหมดเนาะ นางก็ยืนรอ เดี๋ยวป้านุชก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นใบสะระแหน่นะคะนี่ สะระแหน่
Luktar.
นี่เป็นสะระแหน่ โอ้ยใครอยากกินก็กินได้ทุกคนจ้าใบสะระแหน่เนาะ แต่มันแรงอ่ะทุกคนไม่เหมือนจะจามเลยพอดม นี่ใบอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูสิ อันนี้ใบเหมือนนางรักเลยทุกคนจ้า เหมือนนางรักบ้านเราเลยเนาะนี่ดู เขาก็หอมอยู่นะ แต่มันหอมคนละกลิ่นอะทุกคน โอ้ คนละกลิ่น
Luktar, ja.
ฮะ โอ้ เนี่ย very much
Little, little nick red.
เว้นแต่ โชว์ โอ้โหดกมากเลยนะคะทุกคน
And here I start
วินแดเริ่มแดงแล้วนะคะทุกคนจ๋าลองชิมดิ
little red. Nej, kom. <laughs> Nej.
<laughs> เศร้าเวอร์
Yeah.
เปรี้ยวนะคะทุกคน เปรี้ยวไอ้จริง สุดยอดเลย เปรี้ยวต้องเอาไปกินน้ำ เขาเรียกอะไรอ่ะน้ำจิ้มพริกเกลือเนาะ ไปต่อนะคะทุกคนไปบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวป้านุชจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ นี่นะคะ ดูนะเดี๋ยวนะ
Jag vill titta krusbär.
เปรี้ยวมากทุกคน
Nej, det är inte. Not red.
ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบาย